มืออื่นยังมีไลฟ์สดกับพี่น้องค่ะ ไลฟ์สดอยู่นครไซแอร์ นัมเบอร์วันดีๆเด้อ
ลงคลิปได้จ้าคนดูเป็นแสนจ้าอ่ายิ้มหน่อยสิจ้าแม่พึ่งเอาซอนอีสาน
นัมเบอร์วันดีๆเด้อ
อันนี้สอง นี่นี่โอเค
พี่มนต์อิงสุดยอดค่ะพี่น้อง หัวไว้แห้งพี่น้องค่ะ
ซอนอีสานอนทั่วค่ะ
ไปแล้วครับ ไปผมผมผม
ตรงนี้ค่อยไปก็ออนตอนอีสานแล้ว ค่อยไปก็ออน
พี่หมอนอิงไวมาก ปุ๊บ ฮะเดี๋ยว เออสุดยอดดิเลยหมอแกกันเป็นตำรวจเพราะหมอแกกันเป็นครูดอกเลย
สังเกตจ้ะ เห็นแต่ยางมาแล้ว
น้องหญิง
พี่ดาวันใส่ได้ไหมเสื้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็ตื่นค่ะ ตอนนี้ถึงภูเขียวแล้วนะคะ วันนี้ มาเปิด YouTube เบิงพี่น้อง ตกใจพาดอีพ่ออีแม่เพิ่นเป็นห่วงลูกสาวเพิ่น บัดนี้ เล่าจากสถานการณ์เมื่อคืนพี่น้องค่ะป๋อมแป๋มเองค่ะ ชื่นชมในตัวพี่หมอนอิงค่ะพี่น้อง ชื่นชมมากๆ ตอนนั้นป๋อมแป๋มกำลังถ่ายคลิปเพิ่นอยู่ คือบ่ได้สังเกตนะพี่น้องครับ ไม่ได้สังเกต ก็บ่ได้เอะใจอีหยังเนาะ แนวเราก็บ่ได้ไหวพริบดีปานนั้นพี่น้องค่ะ วันนี้ พี่หมอนอิง อยู่ข้างหลังกำลังถ่ายถ่ายพี่หมอนอิงอยู่ บ่ทันใด เห็นป๋อมแป๋มแนมเห็นแต่หางตาว่ากำลังสิกอดคอน้องบัดนี้ เห็นมือพี่หมอนอิงไวแบบแบบพึบพะนะป๊าดพี่น้อง อันนี้คือชื่นชมพี่หมอนอิงอีหลีคือ ตาไวมือไว คิดเร็วทำเร็วแบบ ปกป้องน้องพี่น้องค่ะแบบ save น้อง อาจจะใช้คำว่าปกป้องอาจจะรุนแรงไป เป็นการ save เพราะว่าอีพ่ออีแม่ FC ที่เพิ่นมาหาเพิ่นก็ฮักแพงอีหล่าฮักแพง แต่ว่าด้วยแบบว่าอาจสิแบบว่ามึนๆแหน่จักหน่อยแบบว่าเคลิ้มๆแหน่จักหน่อยอาจสิแบบ ไม่ได้แบบว่าระวังหรือว่าบ่ได้บ่ได้คิดอิหยังจั่งซี้แหมค่ะบ่ได้ save แต่ทีนี้เพิ่นก็ฮักแพงล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่น ก็มาถ่ายรูปนำแต่ว่าอั่นพี่หมอนอิงเลาก็ save save กันไว้ กันน้องไว้เนาะบัดห่าสมมุติว่าเป็นผู้บ่หวังดี เกิดว่าบ่แม่นอีพ่ออีแม่ FC ที่เป็นคนที่ฮักน้องอาจสิเป็น อีกกลุ่มอื่นจั่งซี้แหมค่ะ ชื่นชมมากมาก อีพ่ออีแม่ก็แบบว่า เป็นห่วงเป็นหยัง แต่อีพ่ออีแม่หลายคนก็เข้าใจว่าเออ FC ผู้นี้เพิ่นก็ฮักล่ะ แต่ว่าเพิ่นอาจจะเมาว่าง่ายๆคือเพิ่นอาจจะเมาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะขาดแบบว่าการพิจารณาด้านการ save น้องนิดนึงจั่งซี้แหมค่ะ อีหล่าก็เป็นผู้หญิงพี่น้อง ก็เป็นผู้หญิงบัดนี้พี่หมอนอิงก็เลยว่า อั่นถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ว่าซั้น ป๋อมแป๋มเองก็แบบ กับพี่แองแองจี้ ก็แนมเบิ่งพากันว่ากันป๊าดเอื้อยเจ้าอั่น บ่เหมาะแก่การเป็นครูดอกเอื้อยเจ้าเหมาะแก่การไปเป็นอั่น ตำรวจก็เลยว่าจั่งซี้ไวแรงปฏิภาณไหวพริบในการสังเกตคือเร็วมากๆพี่หมอนอิงชื่นชมเลยค่ะ คืออยู่ในเหตุการณ์จนแบบว่า เฮ็ดแบบแนมหน้ากับพี่แองจี้แบบป๊าดพี่หมอนอิงคือแบบ สุดยอดอีหลีจั่งซี้แหมค่ะ ก็ถือว่านี่แหละค่ะพี่น้อง พี่หมอนอิงคือดูแลน้องดีมาก จากที่ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋มพะนะ จากที่ป๋อมแป๋มมันได้สัมผัสแล้วก็ไปสังเกตเวลาน้อง check sound เวลาแบบเต้ยลาจั่งซี้พี่หมอนอิงก็สิลี้ แม่นเพิ่นสิปล่อยให้น้องไปยืนฟ้อนอยู่เพิ่นก็สิลี้อยู่ข้างข้างฉากแหมค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ข้างหลังฉากแนมเบิ่งตลอด แนมเบิ่งตลอดบ่ว่าสิ check sound เพิ่นก็สิไปนั่ง นั่งท่าน้อง นั่งท่าอีหล่าน้อย สุดยอด พี่หมอนอิงทำหน้าที่ได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็คือแบบเพิ่นแพง เพิ่นแพงอีหล่า คือหล้ากับพี่แองกี้ก็จนแบบว่า ตาตี่ ตาตี่แบบว่า เป็นผู้หญิงพี่หมอนอิงก็เป็นผู้หญิงเนาะ แต่เลาบ่ย้านอิหยังแหมค่ะ แบบ คือเฮ็ดหน้าที่เจ้าของได้สมบูรณ์แบบ คันเป็นอั่น ทหารตำรวจนี่คือสิสุดยอดอีหลีพี่หมอนอิง คว้าบึบบ่ได้สนว่าเขาเป็นผู้ชายเดะ ผู้ชายก็ผู้บักใหญ่หนึ่งเนาะ เกิดสมมุติว่าเขาซิดขึ้นมาเนาะ มือเพิ่นก็น้อยน้อยซะล่ะ ควักบึบโลดพี่น้องค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่ประทับใจมากๆค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับเมื่อคืนนี้พ่ออีแม่ FC ที่อยู่อ่าลาดกระบังก็มาให้กำลังแรงใจกันหลาย อาจจะเห็นหลายๆคนอาจจะเห็นปรากฏการณ์ทะเลดาวเนาะค่ะ จากอีหล่าน้อยพี่น้อง นึกว่าแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบคอนเสิร์ตศิลปินเดี่ยวจั่งซี้แหมค่ะ แบบอีพ่ออีแม่แบบชูทะเลดาวแบบเต็มอากลาก ป๋อมแป๋มเบิ่งผ่านคลิปที่เพิ่นถ่ายมาจนว่าป๊าดสะออน สะออน ความฮักแพงอีพ่ออีแม่ บางคนมันก็ว่าแต่อีหล่าร้องเพลงขึ้นเนาะ ด้วยความปิติ ความดีใจ ความยินดี น้ำตาไหล จนว่าเพิ่นว่าก็เลยว่าเป็นหยังคือน้ำตาไหลแม่ อั่น มันแบบว่าปิติแหมลูก ดีใจ บ่แม่นว่าแบบเป็นบ้าเป็นหยังเดะลูก แบบดีใจแบบปิติ ได้ยินเสียงก็รู้สึกปิติ รักแพงอีหล่าจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็บ่ได้เป็นผู้เดียวเดะพี่น้อง เป็นหลายผู้หลายคนที่พ่ออีแม่เพิ่นรักแพง ลูกสาวว่าซั้น ก็เป็นน่า เรื่องน่าอัศจรรย์ใจว่าเวลาเฮ็ดอิหยัง บ่ต่ำกว่าห้าถึงหกคนที่เข้ามาเว้าให้ป๋อมแป๋มฟังพี่น้อง ที่ว่าแบบบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังแค่แบบว่านึกถึง หรือว่าแบบ นึกถึงแบบขอให้ผ่าน ขอให้ได้ ขอหยัง นึกถึงอีหล่าจั่งซี้แหมค่ะ ก็ถูกก็ได้ก็มี ก็เลยว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากมาก ป๋อมแป๋มก็บ่เคยแบบ คันเพิ่นบ่มาเว้าให้ฟังก็บ่ได้รู้บ่ได้เห็นแบบ โอ๊ย คนหลายคนสิมาเว้าตรงกันปานนี้มัน มันเป็นไปได้อยู่บ่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนพี่น้อง ก็ชื่นชมพี่หมอนอิงแล้วก็ อ่า บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นอีพ่ออีแม่ FC รักแพงอีหล่า แต่ว่าก็ save save อีหล่าจักหน่อยจั่งซี้แหมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ